งานหนัก งานหนัก นั่ง นั่งเฝ้าแมว นั่งเฝ้าแมว แมวขาดความอบอุ่น ขีดขาดขีดขาด ไม่ต้องมาจุ๊บมาจิ๊บ <laughs> ไม่ต้องมาจุ๊บมาจิ๊บเลยคุณโอสติน เที่ยจะได้นอนเนาะ เที่ยจะได้นอน เที่ยจะ เที่ยจะ อ่า นวด เที่ยจะ จังไดล่ะ มันเป็นธรรมชาติของเขาเนาะ แมวเขาอาจจะแบบ เขาเคยอยู่น้ำ เขาเคยอยู่น้ำแม่ เวลาเขากินนมเขาก็จะนวด ใช้ขานวด เต้านมแม่อหย่างประมาณนี้ ก่อนจะนอนเขาก็จะมี มันอาจจะเป็นแบบ เขาเอิ้นหยังล่ะ เป็นเรื่องปกติของแมวก็ว่าได้นะ ขยำอยู่ซั่นแหละ ขยำอยู่ซั่น ได้นอนไหมเนาะวันนี้ คุณโอสติน คุณโอสตินจะได้นอนไหมวันนี้ โอ้ย พอยัง โอ้ คงอีกนาน คงอีกนาน จัดทรงอยู่ จัดทรงอยู่ มันต้องขนาดไหนอะโอสติน มันต้องขนาดไหนอะ ได้นอนบ่เนาะมื้อนี้ได้นอนบ่เนาะ เสร็จยัง เสร็จยังครับ นอน อยากนอนก็นอน ง่วงก็หลับ ไม่ได้กวนนะเนี่ย ไม่ได้กวนนะเนี่ย ไม่ได้กวนแมวเลยเนี่ย พูดแล้ว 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 พูดแล้วหาง กืดกาด กืดกาด ฮ่าฮ่า กืดกาด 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 คือว่าหลับตา หลับตาด้วย หลับตาด้วยครับ หลับตาด้วย พุ่นล่ะ พุ่นล่ะขาเพิ่นน่ะ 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 ขาไผน่ะ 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 คือมาขึ้นสูงแท้น่ะ หึ ขาไผน่ะ หึ ตัดไปสักขาดีไหมเนี่ย เอาไปย่างเนี่ย หึ เอาไปย่าง เอาไปย่าง หึ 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 ดูขา ดูขา ไม่มีที่วางแล้วเหรอขา มาวางไหล่คนทำไม มาวางไหล่คนทำไมขาเนี่ย หืม ไม่มีที่วางบ่ นอน นอน ไม่ต้องมองหน้า นอนเลย นอนเลยครับ เฝ้าอยู่นี่แหละ นอนเลย นอน นอนที่นอนตัวเองนั่นแหละ ไม่ต้องมานอนตักคนหรอก นอนที่ตัวเองนั่นแหละนุ่ม ไม่ต้องมองหน้าเลย ไม่ต้องมองหน้าเลย <laughs> อยากได้อะไรอีกล่ะ พูดแล้ว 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 แย่ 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 <laughs> พอเล่นเบื่อเล่นเหนื่อย ทีนี้ก็หิว วนเวียนอยู่แค่นี้ชีวิต ชีวิตดีดีชีวิตแมว ออสตินสุดหล่อของเรากินกินนอนนอนเล่นเล่นวนเวียนอยู่แค่นี้ มาดูความแซ่บความอร่อย กินอย่างอร่อยอร่อย อาหารกรอบกรอบอาหารอร่อยของออสติน เมนูอาหารเม็ดเขาก็กินเหมือนกัน ในวันที่เลือกไม่ได้ ถ้าไม่มีอาหารสิงโตเขาก็กินอาหารเม็ดได้ ประมาณนี้ <laughs> มองหน้าอีก